สวัสดีครับผม มากินข้าวแลงนำกันครับผม มื้อนี้ทีเด็ดนะครับ มื้อนี้มีแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวไว้ให้นี่ครับ มีต้มไก่บ้านนะครับ มีแจ่วปลาแดก แล้วก็มีนึ่งปลากดครับ นี่หากินยากเลยครับ นี่ครับ ทีเด็ดเลย แซ่บนะ คำข้าวใหญ่ๆ ครับ คือเก่า แจ่วปลาแดกกับคุยครับ อย่าไปจ้ำครับ แซ่บคือเก่าครับ ผัก คือแซ่บแบบว่า แจ่วปลาแดกมา กินซุมื้อก็บ่เบื่อครับเนี่ย จ้ำเข้าไป บวยๆ เข้าไปครับ แซ่บ ข้าวติดคอ ซดต้มน้ำต้มไก่ไป ต้มไก่บ้านนะครับเนี่ย ต้มไว้เมื่อคืนเนี่ยครับ เปื่อยแล้ว ตีน แซ่บ